ก่อนไหม ครับผมนี่ ดูช่างดอยเขาทำคู่ใจเขานี่
ซ่อมทุกวัน
ซ่อมทุกวันเลยนะครับแหมไม่รู้เป็นยังไงนะตอนนี้ก็ตัดโซ่ ตัดโซ่อย่างเดียวนะครับผม นี่ ต้องหาคลิป ที่ลุงเฮฮาบ้างครับวันนี้ ใช่ไหม คู่ใจเขาตรงนี้โอ้โหดูสายที่เขาเกาะไว้ดิ มันใส่
Wow.
กำไรเงินกำไรทองว่างั้น เอายัง ทำไมเอาคลิปนี้เข้าไปเลย นะดูช่างดอยเขาทำนะครับผม นี่แน่นอนจริงๆนะ
ในงานผ้าป่า
นี่จัดไปโอ้โห ได้ยัง
เนี่ย
อ๋อยังอีก นี่ช่างดอยทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับผม
Wow.
เรื่องติดไม่มีปัญหาครับคันเนี้ยโอ้โหของแท้นะครับผม นี่
ของแท้ซ่อมทุกวัน
ของแท้นะครับผมนี่โหถ้าใครถ้าใครได้รุ่นนี้ไปก็โหคุ้มมากครับผม อ่ะประกอบยัง เออตอนนี้เข้าเริ่มประกอบแล้วครับผม กลางวันก็ไม่มีเวลานะครับผมต้องต้องจะต้องทำกลางคืนนะ คันนี้แหละรถที่ไปถ่ายคลิปอยู่นู่นอยู่นี่นะครับผม ใช่ไหมดอย
ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ครับผมเดี๋ยวฝากสองพี่ทิพย์สวนทุเรียนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ